อ้าวไหนมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เบื่อเบื่อพี่เลยมานั่งเล่นตรงเนี้ยแหละ
ขึ้นไปทำงานไปพี่พร้อมแล้วไป เฮ้ยไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ข้างล่างยังอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย แล้วใครวะที่กูเจอข้างล่างน่ะ สวัสดีครับพบกับพวกเราเล่นของวันนี้อยู่ในช่วงของเขาเล่าว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรานำเรื่องราวคนหัวลุกเรื่องลี้ลับต่างๆที่เขาเล่าต่อๆกันมามาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันเรื่องที่เรานำมาเล่ากันในวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยก่อนที่จะไปเริ่มฟังเรื่องราวในวันนี้ฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับเรื่องที่เราจะนำมาเล่ากันในวันนี้เป็นเรื่องราวจากอาสากู้ภัยท่านหนึ่งเขาเล่าว่าคุณเต๋อเป็นอาสากู้ภัยของมูลนิธิแห่งหนึ่งก็การเป็นอาสากู้ภัยเนี่ยก็จะเจอเหตุการณ์แปลกๆเรื่องราวต่างๆมากมายของคุณเต๋อนี่เจอทั้งเป็นเรื่องของตัวเองก็หรือว่าเป็นเรื่องของเพื่อนๆที่เจอกันมาส่วนเรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวที่คุณเต๋อเจอมากับตัวเองจังๆเรื่องมันมีอยู่ว่าคืนนั้นเนี่ยคุณเต๋อได้รับสายแจ้งเหตุมาเป็นหญิงสาวคนหนึ่งแจ้งเข้ามาว่ามีข้างห้องเปิดเพลงเสียงดังรบกวนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นที่ชั้น 5 อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวคุณเต๋อรับเรื่องเสร็จแล้วก็อาสาไปจัดการให้โดยที่คุณเต๋อได้ไปกับคุณลุงท่านหนึ่งที่ทำงานด้วยกันก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปพอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นเนี่ยไม่มีลิฟต์ขึ้นไปถ้าจะขึ้นไปก็ขึ้นบันไดไปได้อย่างเดียวคุณเต๋อพอเจอบันไดก็รีบขึ้นบันไดไปโดยที่คุณลุงของคุณเต๋อเนี่ยค่อยๆเดินขึ้นไปตามไปทีหลังพอคุณเต๋อขึ้นไปถึงชั้น5เสร็จปุ๊บก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งยืนรออยู่คุณเต๋อก็เลยถามไปว่าห้องไหนครับที่เปิดเพลงเสียงดังผู้หญิงคนนั้นชี้ไปที่ด้านขวามือที่อยู่เยื้องๆกับคุณเต๋อคุณเต๋อหันไปที่ห้องนั้นแล้วก็เลยเดินเข้าไปพอไปถึงหน้าห้องคุณเต๋อก็เคาะประตูปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับแล้วก็ไม่มีใครเปิดประตูออกมาคุณเต๋อหันไปเจอกับบานเกล็ดของห้องนั้นก็เลยเดินไปที่บานเกล็ดแล้วก็ชะโงกหน้าไปดูเป็นม่านปิดอยู่ข้างในด้วยคุณเต๋อก็เลยเอามือล้วงเข้าไปแล้วก็แหวกม่านออกคุณเต๋อมองไปด้านซ้ายมือก็เห็นเป็นทีวีเปิดอยู่แต่ตรงนั้นไม่มีคนกวาดสายตาไปรอบๆห้องด้านซ้ายมือคุณเต๋อเห็นเป็นขาคนลอยอยู่คุณเต๋อมองตั้งแต่เท้าขึ้นไปกลางลำตัวจนไปถึงใบหน้าคุณเต๋อก็เห็นเป็นหน้าซีดๆของผู้หญิงคนนั้นที่คุณเต๋อเจอเมื่อสักครู่ในสภาพที่ลิ้นจุกปากผูกคอตายคุณเต๋อเห็นก็ตกใจก็ผละตัวออกจากบานเกล็ดแล้วก็ร้องเสียงดังลั่นพอ คุณลุงได้ยินเสียงของเต๋อคุณลุงก็เลยรีบวิ่งมาหาเต๋อแล้วก็ถามว่าเอ็งเจออะไรแล้วเมื่อกี้เนี้ยเอ็งคุยอยู่กับใครเต๋อถึงกับขนลุกเพราะว่าที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีแค่คุณลุงกับเต๋อยืนกันอยู่2คนเต๋อเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆให้คุณลุงฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือหวาดกลัวมากแล้วก็หลังจากนั้นคุณเต๋อก็โทรตามกู้ภัยเข้ามาเพิ่มเพื่อนำร่างของผู้หญิงคนนั้นลงมาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คุณเต๋อจำไปตลอดชีวิตเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ก็จบกันไปนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้คุณผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างครับถ้าเราไปเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะตั้งสติไม่อยู่เหมือนกันแต่ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งลึกๆนะครับผมคิดว่าเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือเขาเลยโทรมาหาให้คุณเต๋อเข้าไปช่วยก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดติดตามพวกเราเล่นของกันทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เล่นของ